สวัสดีจ้าทุกคนนะคะ วันนี้นิสาก็จะมาแชร์วิธีทำนะคะ ดอกข่าจากดอกพุดกันจ้าทุกคนนะคะ เราก็จะนำดอกพุดมานะคะ มาเรียงกันแบบดังในคลิปนะคะ ชั้นแรกเราจะใช้หนึ่งดอก ชั้นที่สองใช้อีก สี่ถึงห้า ดอกนะคะ แล้วก็ลดหลั่นกันมานะคะ วางเทียบลดกันมาดังในคลิปอย่างนี้นะคะ ให้ปลายสุดแหลมออกมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็พันด้วยเชือกค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นวิธีการฝึกไปพร้อมๆกันนะคะ ทุกคนสำหรับมือใหม่อย่างเราค่ะนี่นะคะ เนื่องจากนะคะ ดอกพุดที่บ้านนะคะ ออกดอกเยอะมากค่ะ ก็เลยนำมาประดิษฐ์เป็นนะคะ อุบะนะคะ อุบะจากดอกพุดค่ะ นี่นะคะ เราก็จะใช้ด้ายมัดไปนะคะ ชั้นที่สองนะคะ ในคลิปนะคะ นิสาจะทำเป็นสี่ชั้นนะคะ อันนี้ก็จะขึ้นชั้นที่สามนะคะ ก็จะวางลดหลั่นกันมาเหมือนดังในคลิปนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ให้เขามีรูปทรงคล้ายๆกับดอกข่านะคะ เราก็จะวางเรียงประกบกันจนครบหนึ่งรอบ ก็จะได้ดังในคลิปประมาณนี้นะคะ นำไซส์ดอกที่มีขนาดเท่าๆกันมาค่ะ จะส่งผลให้ชิ้นงานของเรานะคะ มีความสวยงามและมุนนีค่ะทุกคนนี่ค่ะ อันนี้ชั้นที่สามนะคะ เราก็จะเรียงไปเรื่อยๆจนครบสี่ชั้นนะคะ จะได้ประมาณนี้นะคะ นี่ชั้นที่สี่ก็จะวางเรียงชิดสลับวางกับชั้นก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็พันนะคะ พันแน่นๆด้วยเชือกสีเขียวนะคะ ได้ได้นะคะ ได้ได้สีเขียว ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ นี่จนครบรอบที่สี่นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ชั้นที่สี่นะคะ ก็จะวางสับวางเรียงลดหลั่นกันมานะคะ จากชั้นที่สามค่ะ อันนี้เป็นชั้นสุดท้ายแล้วนะคะ แล้วก็จะมัดด้วยด้ายสีเขียวลักษณะเดิมเลยค่ะ ดังในคลิปเลยนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ก็จะเตรียมไว้นะคะ การลงทุนที่ดีที่สุดคือการฝึกฝนตนเองใช่ไหมคะทุกคน นี่ค่ะ ก็จะวางเรียงไป นี่ชั้นที่สี่นะคะ ก็จะมัดเก็บนะคะ ด้วยด้ายสีเขียวอีกเช่นเคยค่ะ เราก็จะมัดเก็บนะคะ ม้วนมือมัดเก็บได้ ก็จะได้ประมาณนี้นะจ๊ะทุกคนนี่ค่ะ ฝึกฝนกันไปเรื่อยๆนะคะ ต้องมีสักวันที่เราทำได้สวยงาม หลังจากนั้นก็เสร็จแล้วเราก็จะตัดออกนะคะ ตัดขั้วที่ยาวออกนะคะ ก้านที่ยาวออกนะคะ ให้เหลือประมาณหนึ่ง แล้วก็ใช้เข็มร้อยมาลัยนะคะ ร้อยนะคะ ใส่กับ ดอกรักสีม่วงค่ะ อันนี้ใส่กลีบเลี้ยงก่อนสองชั้นนะคะทุกคน จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะร้อยตามด้วยดอกรักอีกนะคะ เราก็จะเตรียมไว้นะคะ เป็นส่วนของอุบะนะคะ อุบะที่มีตุ้งติ้งเป็นดอกพุดนะคะ ดอกข่าดอกพุดค่ะ เท่านี้นะคะ เราก็จะทำเป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วจ้าทุกคนนี่ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้จ้า